ท่านทั้งหลายคนทั้งหลายที่เขาฝึกช้างฝึกม้าเขาฝึกไว้ทำไม เขาฝึกไว้ให้มันชำนิชำนาญ เมื่อมันชำนิชำนาญถ้าม้าชำนิชำนาญแล้วเขาก็ไปเป็นม้าแข่งบ้าง ใช้ในราชการ สงครามบ้างสงครามบ้าง ช้างก็มาช้างก็เหมือนกันแล้วฝึกให้ชำนิชำนาญแล้วแล้วก่อยเขาจะเอาไปลากซุงบ้างเอาไปใช้ราชการบ้าง ข้อนี้สันใดเรามาฝึกตัวของเราในขณะนี้โดยการมีสติสัมปชัญญะ ยืนเดินนั่งนอนกินดื่มพูดคิดทำจิตใดๆก็ตามเรากำหนดอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าเรามาฝึกมาฝึกกายฝึกวาจาฝึกใจของเรา ให้มีสติสัมปชัญญะในขณะที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นลิ้นรสกายถูกเย็นร้อนอ่อนแข็ง เรามาฝึกกำหนดจิตกำหนดเวทนากำหนดธรรมะอยู่ตลอดเวลานี้ ก็คือเราในขณะนี้เรามาเรามาฝึก เพื่อในเมื่อเราฝึกฝนอบรมตัวดีแล้วให้คล่องแคล่วแล้ว เราฝึกตัวเองให้อาถรรพ์ให้สามารถให้รู้หลักการให้รู้วิธีการในการที่ทำทำลายกิเลสตัณหาให้หมดไปจากขันธสันดาน และเมื่อเรามีเมื่อเมื่อเราฝึกจนเกิดความคล่องแคล่วว่องไวไวพริบมีสติปัญญาดีแล้ว เราก็จะไปทำลายกิเลสตัณหาให้หมดไปจากขันธสันดาน คือหมายความว่าเมื่อเราฝึกอย่างนี้อย่างนี้อยู่ตลอดเวลา สติของเราจะมีกำลัง มีกำลังมีอานุภาพมีพลัง มีสมรรถนะสูง สูงจนเหนือกว่าโมหะ เมื่อสติของเรามันสูงกว่าโมหะแล้ว เราก็จะเอาสตินี้แหละไปดับโมหะพร้อมทั้งกิเลสทั้งหลายให้หมดไปจากขันธสันดานของเรา หรือพูดอย่างหนึ่งว่าเมื่อสติ มีกำลังสมบูรณ์แล้ว สตินี้ก็จะทำหน้าที่ดับโมหะ ให้หมดไปจากขันธสันดานตามกำลังของสติ ถ้าดับได้ครั้งหนึ่งก็ถือว่าเราได้บรรลุโสดาบันแล้วถ้าดับได้เป็นสมุจเฉทประหารครั้งที่สองก็ถือว่าเป็นพระสกทาคามีถ้าดับโมหะในครั้งที่สามก็ถือว่าเป็นพระอนาคามี ถ้าดับได้ครั้งที่สี่ก็ เป็นนั้นว่ากิเลสตัณหาหมดแล้วชาตินี้เป็นชาติสุดเราอยู่จบพรหมจรรย์แล้วชาตินี้เป็นชาติสุดท้าย การเกิดอีกของเราไม่มีเรามีพระนิพพานเป็นที่ได้เป็นที่ถึงเป็นที่บรรลุแล้ว เพราะฉะนั้นขอท่านทั้งหลายอย่าได้สละสได้สละใจ สรุปสั้นๆว่าเวลาเจริญพระกรรมฐานเนี่ยถ้าผู้ใดมีสติสมบูรณ์เร็ว ผู้นั้นก็ได้บรรลุ ธรรมวิเศษเร็ว แต่ถ้าผู้ใดสละใจไม่สนใจในการที่จะใช้สติกำหนดบทพระกรรมฐานที่เรากำหนดอยู่ขณะนี้ผู้นั้นก็บรรลุช้าหรือไม่ได้บรรลุเสียเลย ขอสรุปว่าท่านหนึ่งว่าเราทำกรรมฐานอยู่ในขณะนี้เราทำเพื่อต้องการให้สติของเรามีกำลังมีอานุภาพมีพลังมีสมรรถนะสูง เมื่อสติของเราสูงสมบูรณ์แบบแล้วเราก็จะเอาสตินี้ไปดับ โมหะพร้อมทั้งกิเลสตัณหาทั้งหลายทั้งปวงให้ดับไปสิ้นไปสูญไปจากขันธสันดานเหตุนั้นเรามาสถานที่นี้เราจึงมาฝึก ตัวเราเองเพื่อให้เกิดความสามารถดังกล่าวมาแล้วข้างต้น ประการที่สองนอกจากฝึกแล้วก็ฝน คำว่าฝนในภาษา กรุงเทพเขาเรียกว่ารับ แต่ขอพูดนะประโยคเดียวรับกับฝนอันเดียวกันถ้าฝนเป็นภาษาอีสาน ถ้ารับเป็นภาษากรุงเทพ เราทั้งหลายมาสู่สถานที่นี้เรามาฝน เรามาฝนตัวของเรา ฝนอะไรฝนตาฝนหูฝนจมูกฝนลิ้นฝนกายฝนใจของเรา เราฝนอย่างไร เพราะว่าเห็นว่าโทษเวลาตั้งแต่มันอยู่นี่หลายๆวันแล้วไม่เห็นว่าเราไม่เห็นไม่ได้มันไม่ได้ไม่ได้ฝนตาฝนหูฝนจมูกฝนลิ้นฝนกายฝนใจเลย อาจจะคิดอย่างนี้ท่านทั้งหลายตั้งแต่ชั่วโมงแรก เราปฏิบัติพระกรรมฐานเราเริ่มฝนแล้ว ฝนตาฝนหูฝนจมูกฝนลิ้นฝนกายฝนใจเอาอะไรฝน เอาสติฝน ฝนตาฝนหูฝนจมูกฝนลิ้นฝนกายฝนใจแล้วฝนอย่างไรขณะที่ตาให้รูปเรากำหนดว่ารู้เห็นนอเห็นนอเห็นนอเราเริ่มฝนแล้วนะถ้าเห็นนอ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 หลายๆก็ถ้ากำหนดสามครั้งก็เรียกว่า ฝนได้สามครั้งแล้วกำหนดเจ็ดครั้งก็ถือว่าฝนเจ็ดครั้งกลับไปกลับมาแล้ว ในขณะที่หูได้ยินเสียงกำหนดได้ยินนอได้ยินนอยินนอฝนหูแล้วเนี่ย ในขณะที่จมูกได้กลิ่นกำหนดได้กลิ่นนอกินนอกินนอฝนแล้วฝนจมูกแล้ว ในขณะที่ลิ้นได้รสกำหนดว่ารสนอรสนอรสนอเนี่ยฝนลิ้นแล้วเนี่ย ในขณะที่กายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งกำหนดว่าถูกนอถูกนอถูกนอเราฝนแล้วเนี่ย เราฝนแล้ว ฝนอะไรหลวงพ่อฝน เพราะเหตุไรจึงฝนตาฝนหูฝนจมูกฝนลิ้นฝนกายฝนใจเพราะตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรามันมีสนิม อะไรเป็นสนิม โลภะโทสะโมหะราคะมานะทิฏฐิตัณหาอุปทานวิชานี่ถือว่าเป็นสนิมของตาหูจมูกลิ้นกายใจ เมื่อเราฝนตา เหมือนกับคนทั้งหลายที่เขาจะฝนพร้าฝนมีดฝนขวานเอาเขาจะเอาผ้ามีดเอาเขาเข้าไปเขาจะเอาพร้าเอามีดเอาขวานมาใช้เขาก็ต้องฝนให้หมดสนิมซะก่อนเมื่อพร้าก็ดีมีดก็ดีขวานก็ดีมันหมดสนิมแล้วและมันคมดีแล้วเขาก็สามารถที่ไปตัดโน้นฟันนี้ได้ตามประสงค์ข้อนี้ฉันใดเมื่อเราทั้งหลายมาฝนตาฝนหูฝนจมูกฝนลิ้นฝนกายฝนใจของเรา ให้มันหมดสนิมคือกิเลส ตาหูจมูกลิ้นกายใจถือว่าเป็นตาหูจมูกลิ้นกายใจที่คมแล้วนะที่นี่เมื่อตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรามันคม คมไปด้วยสติ คมไปด้วยคมเอาคมไปด้วยศีลสมาธิปัญญา เราก็สามารถเอา เขาสามารถเอาเราก็สามารถเอาไปตัดกิเลสตัณหาให้หมดไปสูญไปจากขันธสันดาน เหตุนั้นเรามาสถานที่นี้เรามาเรามาฝนเรานอกจากมาฝึกแล้วก็มาฝนประการที่สามเรามาสู่สถานที่นี้เรามาอบ มาอบกายกับวาจาอบใจของเราเหมือนกับคนทั้งหลายที่เขาอบเครื่องนุ่งห่มของเราจนอบผ้า อบ อบมาอบมาอบผ้านุ่งผ้าห่มของเราเอาของเขาเขาอบเพื่ออะไรเพื่อต้องการว่าให้ผ้าของเรามันหอมไปด้วยกลิ่น กลิ่นของหอมเช่นว่าพิมพเสนแก่นจันทร์ หรือเครื่อง หอมต่างๆเมื่อเขาอบแล้วเครื่องนุ่งหอมเอาเครื่องนุ่งห่มก็จะหอมไปด้วยกลิ่นของหอมทั้งหลายทั้งปวงเหล่านั้นข้อนี้ชั้นใด เรามาอบกายอบวาจาอบใจของเราด้วยการเจริญพระกรรมฐานอยู่ที่นี้ในขณะนี้ก็คือเรามาอบกายอบวาจาอบใจของเราให้หอมไปด้วยกลิ่นศีลหอมไปด้วยกลิ่นสมาธิ หอมไปด้วยกลิ่นปัญญา เมื่อใดกายวาจาใจของเรามันหอมไปด้วยกลิ่นศีลกลิ่นสมาธิกลิ่นปัญญา กิเลสหรือบาปทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียด ซึ่งเรียกว่าวิติกมกิเลสหรือปริยุทธานกิเลสอนุสัยกิเลส ก็ไม่สามารถที่จะครอบงำขันธสันดานของเราได้ คือความโลภความโลภโกรธความหลงนั้นไม่สามารถที่จะครอบงำจิตใจของเราได้ เหตุนั้นเรามาสู่สถานที่นี้เราจึงมาอบตัวของเราให้หอมไปด้วยกลิ่นศีลหอมไปด้วยกลิ่นสมาธิหอมไปด้วยกลิ่นปัญญา เมื่อตัวของเราหอมไปด้วยกลิ่นสมาธิศีลกลิ่นศีลกลิ่นสมาธิกลิ่นปัญญาแล้วบาปทั้งอย่างหยาบอย่างกลางอย่างละเอียดก็จะมาเกาะ มาจับตัวของเราไม่ได้ ประการที่สาม เรามาสู่สถานที่นี้เรามารมตัวของเรา เหมือนกับคนทั้งหลายที่เขารมควันไฟ เขาเพราะอะไรเขาจึงรมควันไฟก็ต้องการให้ ความร้อนของไฟหรือไอของไฟนั้นจับอยู่หรือเกาะอยู่ที่ตัวของเขา ข้อนี้สันใดเรามารมตัวของเราด้วยการเจริญวิปัสสนากรรมฐานอยู่ที่ในขณะนี้ ก็เพื่อว่า ให้กินศีลกินสมาธิกินปัญญากินมรรคกินผลนั้นเกาะอยู่หรือจับอยู่ที่ตัวของเราหรือให้ตัวของเรานี่เกาะอยู่กับศีลกับสมาธิกับปัญญากับอริยมรรคผล เมื่อใดกายแล้วเมื่อใดกายวาจา เมื่อใดเออเมื่อใดตัวของเราเนี่ยมันหอมเกาะอยู่หรือจับอยู่กับศีลสมาธิปัญญาหรือปัญญาศีลสมาธิปัญญาอริยมรรคผล เกาะอยู่หรือจับอยู่ที่ตัวของเราเมื่อนั้นก็ถือว่าเราได้บรรลุสุขอันไพบูลย์แล้ว ชีวิตนี้เป็นชีวิตที่ประเสริฐแล้ว ไม่เสียชาติเกิดเกิดมานี่ไม่เสียชาติเกิดเราเกิดมาเป็นมนุษย์พระพุทธศาสนาแล้วยังได้มีภาษาทัศทายังมีโอกาสเวลามาประพฤติปฏิบัติธรรมได้รู้ธรรมในครับได้รู้รู้ธรรมในบรรลุธรรม ท่านทั้งหลายใน อัตภาพร่างกายยาวานาคือของเรานี้ ขอขอไปท่านทั้งหลายเราทั้งหลายสังเกตดูหรือเราทั้งหลายก็พอที่จะรู้ว่า คน ทั้งหลายคนทั้งหลายเขาจะนำสัตว์มาใช้งานเขาต้องฝึกเสียก่อน จะมานำช้างมาใช้งานจะนำม้ามาใช้งานหรือจะนำลิงมาเล่นละครอย่างนี้เป็นต้นเขาต้องฝึกเสียก่อน จึงจะได้จึงจะได้ประโยชน์ จากการมีช้างมีม้าหรือมีลิง หรือมีสัตว์ประเภทอื่นๆข้อนี้ฉันใด พวกเราทั้งหลายมาฝึก ตัวของเราอยู่ในขณะนี้ ก็เพื่อว่าจะถือเอาประโยชน์จากการที่มีกายมีใจ หากว่าเรา อีกอย่างหนึ่งคนน่ะพวกเจ้าพวกทหารก็ดีเขาจะขู่เข้าสู่แนวรบ เขาก็ต้องฝึกฝนอบรมเพราะเขาต้องฝึกฝนให้รู้ ให้ใส่ให้สมรู้ให้รู้ให้ให้รู้ให้เข้าใจให้ชำนิชำนาญ ในยุทธภูมิในการใช้อาวุธเรื่องการยิงปืนการยิงจรวดการใช้อาวุธนำวิถี เขาก็ต้องฝึกเสียก่อนจึงจะสามารถเอาชนะข้าศึกได้ ข้อนี้ฉันใดเราเกิดขึ้นมาแล้วเราจะเอาชนะข้าศึก คือกิเลสก็เราก็ต้องฝึกเสียก่อน ถ้าเราไม่ฝึกมันก็ไม่สามารถที่จะเอากิเลสได้ เมื่อเราฝึกแล้วจึงจะสามารถเอากิเลสได้เอาชนะกิเลสได้เหตุนั้นเราทั้งหลายมาสู่สถานที่นี้และปฏิบัติธรรมะอยู่ที่นี้ก็คือเรามาฝึกตัวของเราให้ชำนิชำนาญให้รู้วิธีการให้รู้หลักการในการที่จะทำลายกิเลสตัณหาให้หมดไปสิ้นไปสูญไปจากขันธสันดาน ท่านทั้งหลายคนเรานี้เกิดขึ้นมาแล้วสรุปเอาสั้นๆมันมีของสองอย่างเท่านั้นคือมีกายกับใจ เมื่อเราเกิดมามีกายมีใจแล้ว เราไม่รู้จัก ไม่รู้ไม่ไม่รู้จักกายไม่รู้จัก ไม่รู้จักกายไม่รู้จักใช้กายใช้วาไม่รู้จักใช้กายใช้ใจ หรือหรือว่าไม่รู้วิธีใช้กายใช้ใจ ไม่รู้จักถือเอาประโยชน์การมีกายมีใจ ใช้กายใช้ใช้กายใช้ใจไม่เป็น ก็ถือว่าเราขาดทั้งทุนศูนย์ทั้งกำไร แต่เมื่อเรามีกายมีใจแล้วเรารู้จักกายรู้จักใจรู้วิธีใช้กายใช้ใจแล้วก็ใช้กายใช้ใจ ให้มันเป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคม อะไรที่จะได้ประโยชน์อะไรที่จะเราจะถือประโยชน์จากการมีกายมีใจได้อย่างไร เมื่อเห็นว่าเออเรามีกายมีใจแล้วเราจะถือประโยชน์จากกายจากใจอย่างนี้อย่างนี้เราก็รีบถือเอาประโยชน์คือรู้ว่าเราก็ต้องใช้กายใช้ใจแล้วก็รู้วิธีใช้กายใช้ใจ แล้วก็ใช้กายใช้ใจให้เป็นประโยชน์แก่ตนเองและสังคมถือว่าเรา ได้ทั้งทุนได้ทั้งกำไร เกิดมาแล้ว ไม่เสียศาสตร์เกิด ไม่ขาดทุน ท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เมื่อเรามีกายมีใจแล้วหากว่าเรามีกายมีใจแล้วว่าเราตั้งกายเราตั้งใจไว้ไม่ถูก การเราตั้งกายตั้งใจไว้ไม่ถูกเมื่อตั้งใจไว้ไม่ถูกการคิดก็ผิดการทำก็ผิดการพูดก็ผิดการคบกันก็ผิด เมื่อคิดผิดทำผิดพูดผิดคบคนผิดผลที่ได้รับเราเองก็เดือดร้อนคนอื่นก็เดือดร้อนสังคมก็เดือดร้อน แต่ถ้าเราตั้งใจไว้ถูกการคิดก็ถูก การทำก็ถูกการพูดก็ถูกการคบกันก็ถูกเมื่อคิดถูกทำถูกพูดถูกคบคนถูกผลที่ได้รับเราเองก็มีความสุข คนอื่นก็มีความสุขสังคมก็มีความสุข เหตุนั้นท่านนักปฏิบัติธรรมทั้งหลาย เมื่อเรามาประพฤติปฏิบัติธรรมะอยู่สถานที่แห่งนี้เรารู้แล้วว่า ตัวของเรานั้นมีของสองอย่างคือกายกับใจก็ขอให้ท่านทั้งหลายเป็น พยายามใช้กายใช้ใจเป็นประโยชน์ขอท่านทั้งหลายจงเป็นผู้ถึงพร้อม ด้วยสติสัมปชัญญะ ระวังอย่าให้เผลอไป อย่าอย่า ท่านทั้งหลายอย่าเป็นผู้ประมาท พยายามมีใช้สติสัมปชัญญะกำหนดพระกรรมฐานพยายามรักษาศีลของตนให้บริสุทธิ์พยายามทำจิต บำเพ็ญจิตบำเพ็ญสมาธิให้เกิดขึ้นในขันธสันดานพยายามอบรมปุ่มปัญญาให้เกิดในตัวเอตัวจนและพร้อมกันนี้ขอให้ท่านทั้งหลายมีสติมีสัมปชัญญะมีความเพียรมีสมาธิมีศรัทธามีปัญญาสมบูรณ์ได้บรรลุสมาธิสมาบัติวิชาปฏิสัมภิทาปัญญาอริยมรรคผลถึงฝั่งคือพระอมตะมหานฤพานด้วยกันจงทุกท่านทุกท่านเทอญ อาแผ่เมตตาอหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้า จงถึงสุข นิราศทุกข์ ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด สัพเพสัตตา สัตว์ทั้งหลายปวง จงเป็นผู้ไม่มีเวร ไม่มีภัย ไม่มีความเบียดเบียน ไม่มีความเดือดร้อน ไม่มีความลำบาก มีความสุข รักษาตนอยู่เถิด ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล ที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดา ครูประชาจารย์ ญาติสนิทมิตรสหาย ตลอดท่านผู้มีอุปการะคุณทั้งหลาย เจ้ากรรมนายเวร มนุษย์ อมนุษย์ อบายศาสตร์ เทวดามารพรหม พระยายมราช และนายนิรยบาลทั้งหลาย ถ้าตกทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ ถ้ามีความสุขขอให้มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ มีการให้ทานรักษาศีลเจริญภาวนาเป็นต้น ขอจงได้เป็นพลวปัจจัย เป็นอุปนิสัยตามส่ง ให้เกิดปัญญาญาณ บรรลุฌานสมาบัติ ผลสมาบัติ นิโรธสมาบัติ วิชชาสาม ปฏิสัมภิทาญาณสี่ อภิญญาหก ได้บรรลุมรรคผลพระนิพพาน ทั้งในชาตินี้และชาติหน้า ตลอดชาติอย่างยิ่ง จนถึงความพ้นทุกข์ คือพระนิพพานเทอญ